สิบแปดคน เกิดเมืองเดิมด้วย
เออ
ยิงเมืองเดิมด้วย
ไม่ไปนะไม่ไปนะทางนั้นไม่ไปนะ
ผมไปเว้ยไม่สน
เฮ้ย โอ้ยยูซี่ โอ้เฮโดยูซี่ โอ้ สักแท้
มาเอาวูฟมาให้กูเฮ้ยไอ้เหี้ยกูห่วยหาวูฟบ้างไม่รู้กี่แมตช์แล้วเนี่ย ยูซี่ทองว่ะ
เหมือนกัน
เมื่อไหร่จะได้วูฟวะห่วยหามันไม่รู้กี่แมตช์แล้วเนี่ย
บุญบุญ
ดักเลยดักเลย
มียาพี่บ้างปะ
มีพี่มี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  วางแล้วพี่วางแล้วหลังผมอะ
ควายหา
ข้ามมาเพื่อนข้ามมา
มีปืนเกินหนักกันบ้าง
เดี๋ยวมันก็วิ่งมา
เออเราวิ่งไปหามัน
ยังไม่เห็นใครเลยพี่
อยู่ในบ้านเปล่า
เพราะมันดันไปฝั่งนู้นด้วยพี่ไม่ข้ามมาฝั่งนี้วะ
โฮโลมีอันนึงนะเออมีเดียมด้วย
พี่ไม่มีคนรูดวะ
เฮ้ยเฮ้ยแมปแมปผมทำไมเป็นสีดำวะ เป็นปะแมปเป็นสีดำปะ
เปล่านะ
พี่ไม่มีคนเกิดว่ะพี่
ก็แปลว่าคนน้อย
เย็บเปียดแมปสีดำ
ใครเปิดไมค์ค้างอ่ะอย่ากดไมค์ค้างนี่
มีปืนเกินหนักว่า
ผมกดไมค์ตัว อี ไงเวลาผมเลือกของมันจะค้าง เป็ด
หาคนกันแมตช์นี้ต้องโห
เฮ้ยหมอกบีบทางเราแซบใจเย็นใจเย็น
จบเมืองข้างบนจบเมืองข้างบนจบเมืองข้างบนเมืองสี่เหลี่ยมอ่ะเมืองตัวอีอ่ะ จบเมืองตัวอีแมตช์เนี้ย น่าจะใช่อ่ะใช่เลยอ่ะ บ้านเหลืองที่เดิม ใช่เปล่าวะ
แมปแมปดำว่ะ
ถ้าไม่เมืองตัวอีก็กลางดอยอ่ะกูว่า ดอยเขาเผาลำเผาไทย ผามพาม เฮ้ยข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
อ๋อ
งอ
สอง
ยิงยิงไงวะแม่ง
งอ เห็นไหมอยู่ตรงไหนอีกเจอเปล่า
ไม่รู้พี่อยู่ตรงในพุ่มน่ะมีสาม
ศพหายยัง
เอ๊ะ
หมดยัง
น่าจะหมด
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนปืนหน่อย
ดูศพมันดิ
ยังพี่ยังอยู่ยังอยู่
ก็เหลือเหลือเพิ่มอีกตัวหนึ่งอะเดี๋ยว
มันยังไม่ยอมมันยังไม่หายเปล่ามันยังไม่รีบเปล่ายังไม่รีบหายเปล่า หายหายยัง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  โอ้ยาใหญ่ยาใหญ่สุดอะมีเจ็ดอันอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ศพหายยัง ไม่มีใครบอกเลย
แป๊บนึงพี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
แล้วก็มาแบ่งของบ้างเดี๋ยว
ใครใครเอาอีกใครเอาอีกใครเอาอีกใครเอายาอีก
มามามา สาบานเถอะว่าปิงเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว คนละอันไปคนละอันไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนหลังก่อน
Sorry sorry
เสร็จไปหนึ่งทีหนึ่งที ลอยลอยลอย ผมลอยครับผมตอนนี้ผมโดนมางงไม่ใช่ละ
คนละคนละร้อยป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจบตอนนี้หาคนอื่นมาเล่นแทนนะ
ได้ครับผม เฮ้ยเล่นสามก็ไหว พี่ทอม
โอเคครับ
พี่ทอมพี่ทอมโหดไง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่มีพี่ฟ้องอยู่
พี่ทอมโหดไง
เออทีมทีมสามทีมสามไงทีมสาม
อ๋อเขามีสี่ก็เอามาเต็มสี่ไปเลย
ไม่หรอกพี่ทอมโหดไงเพราะผมก็วิ่งเข้าหมอกให้พี่ยิงคนเดียวก็ได้เอาเอาเอาขอ
บุ๊บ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทัน ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยนะเก็บไปดิ
โอ้
อะไรแม่
แหมไวกันจัง
ใครคิดว่าใคร
โคตรเร็วอ่ะ
โหผมเอาจุ๊บดีกว่าได้โอ้โหได้ทั้งจุ๊บได้ทั้งโอ้ย โอ้ยชิวๆไปเนี่ย
มั่นใจไว้เฉย
ผมขอขอมั่งดิ มีปืนเจอแล้ววะ
อ่าตาตา พี่เขาตาสุดท้ายแล้วมั้ง เอาให้วินเขาตาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปสโมกวีก่อนเพื่อน
เก่งเก่งมือยังไม่มาอย่าเพิ่งเล่นวูฟเลย
อะไรพี่ โหผมไม่ได้
อย่าเพิ่งเล่นวูฟเลย
ผมไม่ได้เล่นสองวันเองเอาไปทำไมพี่เอาเหรอผมรู้
เอาพี่มีแล้ว
อ๋อให้ผมเล่นอะไรพี่มือยังไม่มา
เล่นปืนกลไปก่อน
เมกอะ <laughs>
ไม่เอาดิพี่พี่ไว้ใจผมดิแบบเนี้ยมาแล้ว
เฮ้ยเสียงปืนข้างหน้ามีทอมีทอมีทออยู่เต็นท์
ระวังฟ้าระวังฟ้าผ่านะทอ ถามทาม
มีเสียงปืนข้างหน้า นี่ไง
จบเมืองบนเรานี่เองพี่ไปเราต้องไปจองเมืองให้ได้
อยากจะฟาร์มมากเลยตอนนี้
พี่ต้องไปเล่นเกมปลูกผักพี่ฟาร์มเพลินเลย จริงให้จะเล่นเกมยิงปืนแล้วมาฟาร์มนะพี่ไม่เอาไม่เอา
ยุงหน้ายุงหน้า
ตรงไหนพี่ พี่ยิงตรงไหนเนี่ยพี่ดอม
ตายไปหนึ่ง
ตายสองตายสอง
สวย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 
โอ้ดูเขายิงกันสิ
พี่ผมพี่รัดผมมาเมื่อกี้
เฮ้ยขอมั้งดิขอของมั้ง <laughs> มันมีของเนี่ยบังเกอร์ไม่มีเลยพูดตรงๆนี่แหละ
ผมต้องใช้วูฟมีเดียมให้ได้อะ
เดี๋ยวเอาปืนพกไปยิงเนี่ยเดี๋ยวเหอะ
โอ้
โอ้ไม่เห็นเหลือของโดของไม่ให้เลยอ่ะ เก็บของเก่าก็ได้ไม่ได้ว่า
งอเก็บของเก่างอปล่อยนอยอีก
เออ ไม่ได้ว่าไม่แบ่งไม่แบ่งไม่ว่า
พี่ไม่รู้ข้างบนมีคนหรือเปล่าพี่ นั่นน่ะนั่นน่ะมุกไอสัตว์ จะเอ๋จะเอ๋ จะเอ๋ไม่มีว่ะพี่ผมหลอนไปเองอะ
มีวิ่งจากมันบอกครับ
ผมหลอนไปเองอะพี่
สโมก
จบเนี่ยพี่แมทเนี่ย
รู้แล้วเนี่ยถึงมานี่ไง ดักแม่งเลย
เออผมก็จะดักนะพี่ดักคนมุมไปเลย
ผมดักบ้านเหลืองนะ
เออบ้านเหลืองอะจบบ้านเหลืองอะ
โอ้ด้านนี้ไม่มีคนมาดูด้วยเลย
วูฟอันหนึ่งอะวูฟอันหนึ่งวูฟอันหนึ่งอยู่ในบ้าน
ผมมาผมมา เฮ้ยข้างหน้าผมมีเสียงปืน
ได้ยินเสียงตั้งนานแล้วจะไปหรือจะดักล่ะ
ปัดเลย
ทีมเรามันสายดักนี่หว่า
อยู่บ่ มันอยู่กับบ้านล่างกันน่ะ รู้ตัวว่ามันอยู่บ้านล่างน่ะ
เจอละหนึ่งเจอละสอง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เดินมาไกลๆเลย
ตรงไหนอะตรงไหน
บ้านบ้านเลย
โหยิงโคตรไกลอ่ะ
สองกรุ๊ป สองกรุ๊ปสองกรุ๊ป
ระวังหลังเข้าอะ
มีมีมีเยี่ยมสโคปป่ะพี่
ไม่มีครับไม่มี
เคาะพันเมตรเลยอ่ะ
พี่อย่าเอาฉายาผมมาใช้ดิพี่
ปุ๋ยเขาว่าโปรว่าพันเมตรอ่ะ
โหพี่มันพี่ก็ต้องไปดูคลิปเอาอะ ผมว่าฝั่งนู้นต้องดันมาแล้วฝั่งบ้านแดงอะมีแน่ๆเลย
มันมาทั้งทั้งทั้งหมดแหละ
กูต้องมีวิวิชาหายตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยหลังไม่กลางเหรอ ไปอยู่คนเดียวนะ
ผมไม่ผมหาอยู่ผมมองให้อยู่ฝั่งเนี้ย
ทิศเนี่ยทิศเอาจริงๆอะทิศ เอ็น อี จะมาเนี่ยด้านหลังเลยอะ ขึ้นเขาแล้ว
โดนโดนโดนเป็นสามเม็ดอะ
วาร์ปจังอะ เห็นวาร์ปเหมือนกันปะ
ไม่เห็นนะพี่
วาร์ปเหมือนกัน
สไนฝั่งนู้นพี่สไนฝั่งนู้นอะสไนสไนทิศเอสอะพี่มันมีมาอยู่อะ อยากเล่นที่หายเลย
ตีหลังจะเข้ามาดู
มาแล้วพี่มาแล้วพี่ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
มันลอยหลังเลย มาแล้วสัตว์มา
ไม่ไม่แตก
มาทุกทิศทิศนี้ก็มา ทิศเอสทิศเอส ตอนไหนอะ
บนเขายิงผมมาพี่
โอ้ยคือสไนมาไกล สองก็บอกด้วยไอ้
ระวังระวังหินนะ
คมด้วยว่ะสไนอ่ะ
ดูหลังก่อนวะ
ด้านหลังเข้าเว้ยเอ้ยพร้อมพร้อมไปด้านเข้าหลังแล้ว
โดนเคาะว่ะ
โอ้สไนนี่เลือดประมาณเหลือสิบอะ
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่บนเขาเลยอยู่บนหินอะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
บังหินมีบังเกอร์
ลงมาแล้วเห็นมันลงมาแล้ว กลับมาซ้ายมัน
โอ้สไนนี่ผมผมเลย โดนทุกดอก
ต้นไม้ต้นไม้ชายอ่ะพี่
เออยูโรจะตายห่ายูโรอ่ะ เคาะจะตายแล้วยูโรอ่ะ
หลักสี่ระวังบ้านขวาดันมามีปะ
ดูได้เปล่าดูได้เปล่า ไอสัตว์เอ้ย
วิ่งใส่แม่งเลยไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เย็น
เราได้เปรียบตีน
ระวังตี้หลังเข้ากลัวแต่ตี้หลังเข้าเนี่ย
อุ้ยเฮียสไนเข้าหน้าเลยสัตว์โอ้โหเกือบ
โอ้โหเฮียไม่แตก
เออก็ว่าอย่างว่ามันยิงแตกยากที่หายไอ้เหี้ยเนี่ย
ตายอะไรเฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ไอ้คนสไนยิงตายสไนยิงตายสไนยิงตาย
บอกปุ๊บหลังว่ะ
จะแตกจะแตก จะแตกไอสัตว์จะแตกไอ้เหี้ยอยู่บนหินนะ
ไอ้ตรงไอแอมอ่ะอยู่ตรงอยู่ตรงหินอยู่ตรงโล่น่ะ ไอ้สไนอ่ะ
ไอ้เหี้ยอยู่บนหินนะไอสัตว์แม่งคมจังวะ โดดยิงโดดยิงก็เป็นไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยเฮีย แม่งสไนไอ้สัตว์
โอ้ยเฮีย
ยิงแตกยากมากอ่ะ
คมจริงอะพี่ผมยอมรับเลยนั่นอะสไนอะ
ไม่ระยะไม่ได้เปรียบ ไม่มีบังเกอร์ไปสู้มันเนี่ย จะตายหาแล้วบังเกอร์ใหญ่จะตายอ่ะบังเกอร์ใหญ่จะตาย
ตาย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  ตายหนึ่งวิ่งวิ่งมาชาร์จตายหนึ่ง
บังเกอร์ใหญ่ตายเปล่า
วิ่งวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมาตายบนหินนะ
มันก็มันก็ใหญ่ มันก็ใหญ่สอง
ตายสองตายสอง
สวยสวยสวย บังเกอร์ใหญ่ยังไม่ตายใช่ป่ะ
ตายไปหนึ่งแล้วมันก็ใหญ่อะไรอีกหนึ่ง
นี่ยิงมันจะแตกสองสามตัวแล้วมา แตกก็ยังแตก
ตายตายสามตายสามตายสาม
เหลือสองเหลือสองเหลือสองสอง
เหลือสองเหลือสอง
ตายป่ะตายป่ะ
คุบคุบมันหมดแล้วคุบมันหมดแล้วอีกสองตัวไปไหนไม่รู้
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่ไม่รู้
อีกสอง
สองตัวอยู่ไหนวะ พี่บอกว่าข้างบ้านแดงหรือเปล่าพี่เล่นหลังเราปะเนี่ย
ดูกลุ่มนี้ก่อน
ชัวร์สไนผมยิงตายหมดแล้วนะ หน้าหินก็ตายหลังก็ตาย
สไนอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ บ้านบ้านเหลืองเหรอ
ไอเสื้อซอง
เฮ้ยตรงตรง เฮ้ยไม่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ตรงไหน
ไอ้ตรงไอ้เต็นท์อะ
เป็นไหน
ไอ้บ้านไอ้บ้านเหลืองบ้านเหลือง
บ้านเหลืองอยู่เหรอ
อยู่อยู่
โดนโดนโดนไปเม็ดนึงไอ้สัตว์อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
สัตว์รู้จักเปล่าแมตช์นี้โคตรมันนะบอกเลย
มันมันอยู่อยู่ชั้นล่างกำลังคานขึ้นบนนะ
รวบรวบรวบ
ท้ายท้าย
ตายหนึ่ง
อีกตัวอยู่ข้างบนข้างบนข้างบนรวบรวบรวบโอ้โหจะขอจับกูครับผม สวย
วิ่งหาเลยเหรอ
สัตว์ขอจับกุมไอ้เหี้ย
เออต้องวิ่งต้องวิ่งหาอ่ะ
คิวน้อยอ่ะคิวน้อยอ่ะแบบเนี้ยจริง
คิวผมเยอะมากตอนนี้
เออ
ๆดูดิ
คิวน้อยคิวคิวตัวเดียว
คิวน้อยแต่เออแต่มันอ่ะโคตรมันเลย
เออคิวไปตัวเดียวเอง
คิวไปสิบสามคิวผมอะ
ครับผม โอ้โห
damage damage รู้ไหม
โอเคโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
damage อะไร damage damage ห้าร้อยอ่ะ
ยังไงก็ชอบกดไลค์กด subscribe ผมเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ
โคตรดีเลยนะ
บาย
ยิงมันๆเลยตอนนี้